ลิกงานมาเราก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าเย็นนี้ไม่รู้ว่าจะกินเมนูอะไรนะคะ กิ่งแนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ เพราะว่าทำง่ายนำพริกขี้หนูสวนนะคะ
จากมาก
มาบุบให้แตกแบบนี้นะคะ ทุกคนหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมไข่ไก่กันค่ะ ใครจะเปลี่ยนเป็นไข่เป็ดก็ได้นี้นะคะ
ได้นะ
ต้องยกเครดิตให้กับช่องคุณผ้าฝ้ายผ้าแพรค่ะ เพราะว่ากิ่งก็ได้มาจากช่องนั้นเหมือนกันจะตอกไข่ลงใส่ถ้วยแบบนี้
กิ่งนะ
แล้วก็ใส่พริกที่เราไปบุบไว้เมื่อกี้นั้นก็มาตั้งน้ำมันค่ะ
จากนั้น
รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เทไข่ลงไปใครเบื่อไข่ดาวแบบธรรมดานะคะ
ค่ะ
กิ่งแนะนำว่าให้ใส่พริกลงไปแบบนี้เลยค่ะ เขาจะไม่มีความเผ็ดมากนะ เพราะว่าโดนความร้อนไปคะสำหรับไข่ดาวพริกสดค่ะ
แล้วไปแล้ว
กิ่งจะเหยาะแม็กกี้ลงไปแล้วก็บีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวไปให้แฟนชิมดีกว่า
อร่อยแน่เลยวะ เราเลิกงานมาเราก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะ หืม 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 อร่อย ดีมากเลยว่ะ อืม อืม อร่อยขอบคุณนะอ้วน